เอาละครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คนกากนะครับ จะมาอ่าน Dragon Ball After ตอนที่หนึ่งให้ฟังกันนะครับ หากภาพไม่ขึ้นกรุณาคลิกที่นี่สำรองนะฮะ อ่านะฮะ นี่เว็บเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิป ใต้คลิปไว้เลยนะครับ ใครที่สนใจที่จะอ่านนะครับ โอเค มาเริ่มกับตอนที่หนึ่งกันเลย ตอนที่หนึ่ง เริ่ม โงกุลกับอุบุได้ซ้อมกันเสร็จแล้ว นายไม่อยากจะลองเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ดูบ้างหรอ ครับ ใช่แล้ว พวกเราจะต้องแข็งแกร่งมาก ยิ่งขึ้น ครับ ไม่ใช่ต้อง โอ๊ตต่างหาก นะฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวของดราก้อนบอลที่ทำให้โงกุนได้มาพบกับเพื่อน จนเกิดการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ นี่คือตอนจบที่ของเรื่องราวเหล่าครั้งนี้ แต่ว่า มัน มั่นใจได้เลยว่าในอนาคตจะต้องเกิดเรื่อง ร้ายอีกแน่ๆ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะเขายังมีดราก้อนบอล นะฮะ ดราก้อนบอลเป็นสิ่งที่ ช่วยได้ เดี๋ยวเล่นแป๊บนึง นะ และนั่นก็คือฉากสุดท้ายของเรื่องดราก้อนบอลตอนที่ห้าร้อยสิบเก้า บายบาย ดราก้อนบอล อย่างไรก็ตาม ตอนจบของเรื่องนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของอีกเรื่องราวหนึ่ง ลองย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น เรื่องราวการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ดูครับ <coughs> โอ้ยเสียงแหบ <coughs> เคย ฉันจำไม่ค่อยได้ แต่ตอนเด็กหัวเคยถูกกระแทก ตอนนี้ยังมีแผลอยู่เลย ให้ตายสิ ใช่จริงๆด้วย แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ โงกุโงกุลเอ้ย ในอดีต ซุงโงฮังได้เคยบอกว่า เก็บเด็กมีหางได้คนหนึ่ง มีนิสัยบ้าระห่ำ ไม่ยอมฟังใคร แต่วันหนึ่งตกลงไปในเหว หัวกระแทกอย่างแรงจนเกือบตาย แต่ด้วยพลังชีวิตที่มากจนแทบไม่น่าเชื่อ ทำให้เด็กคนนั้นรอดตาย หลังจากนั้นก็เลิกห้าวแล้วกลับกลายเป็นเด็กเรียบร้อย จะจะจะจริงสิ แกไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่านี่เอง แกไม่ได้เป็นซุปเปอร์ไซย่าเต็มตัวละสิ นะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย <laughs> มันก็เริ่มตั้งนานแล้วนะ อะไรเนี่ย เสียงพลังนะครับ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ โจมตีได้ดีเลยอุบุ ทำให้ลมที่ ทำให้ลมที่อยู่รอบตัวฉันหายไปได้ด้วยล่ะ ตอนนี้ก็โงกุลกับอุบุก็ได้สู้กันนะครับ ย่อ การจบ การโจมตีของนายอันออกใกล้ไป อ้า เกือบเกือบไปคิดไว้ไม่ผิดเลยว่าคุณโงกุล พิว นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะลุยให้เต็มที่เลยครับ ย่า โอ้ ร่างของอูบุเนี่ย เป็นจอมันบู เออ ใส่ข้าง เออ ยังยังครับเอ๊ะ มีอะไรหรอเบจิต้า ตัด <laughs> ตัดกลับมาที่บูมาเบจิต้านะครับ มีอะไรหรอเบจิต้า เปล่าไม่มีอะไรจริงสิแล้วเมื่อไรซุนโก ซุนคุงจะกลับมาล่ะ ก็นะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหมอนั่นเป็นฮีโร่ที่ปกป้องโลกได้ หมอนั่นเป็นแค่คนบ้าการต่อสู้เท่านั้นแหละ คุณเองก็ด้วยเหมือนกันเบจิต้า ตัดมาที่สนามประลองโงกุลกับอูบูนะครับ คุณโงกุล เออ คุณโงกุล <laughs> ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ อย่าอย่างเงียบสิครับใจคอไม่ดีเลยคุณโงกุล เออ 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 อุบุ คุณโงกุลตะกี้นี้ผมกลัวแทบแย่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่าโทษทีโทษทีโอบุการโจมตีสุดท้ายน่ะสุดยอดไปเลยนะ นายเกือบจะล้มฉันได้แล้วทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีวี่แววเลย แต่อย่างใดฉันก็ดีใจนะที่ได้มาฝึกร่วมกับนาย ขอบคุณมากครับทุกอย่างก็เป็นเพราะคุณโงกุลนี่แหละครับ น่าฉันทำไปเพื่อความสบายใจของตัวเองนั่นแหละ เอ๋ เออโอ้ยังไงก็ออกมาดีใช่ไหมล่ะ ฮ่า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  อุบุถึงการฝึกจะจบลงแล้วแต่ฉันรู้ว่านายต้องพัฒนาขึ้นได้อีกแน่นอน จากนี้ไปก็ถึงคราวที่นายต้องฝึกฝนด้วยตนเองนายจะต้องดึงเอาความสามารถของนายที่หลับไหลอยู่ในตัวออกมาให้ได้ แต่ก่อนอื่นนายกลับไปหาครอบครัวก่อนเพื่อให้เขารู้ว่านายปลอดภัยครับ ขอบคุณมากนะครับคุณโงกุล ถ้านายแข็งแกร่งขึ้นเมื่อไหร่มาสู้กับฉันอีกครั้งนะ ฉันเองก็จะกลับบ้านเหมือนกันรีบไปกันเถอะครับ แล้วเจอกันนะครับ คุณโงกุล ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองดีๆนะ <laughs> ผิดละดูดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ ปังคงจะโตขึ้นแล้วล่ะมั้ง แล้วโงหัง เออแล้วโกหังจะขยันฝึกหรือเปล่านะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนั่นเนี่ย ไอ้ยา แบบนี้จีจี้ต้องโกรธแง่แง่ เอาเถอะ หวังว่าจะยอมยกโทษให้ที่เราไม่ได้ติดต่อไปสองปีนะ เออ เออ อ้าอะเอออ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เออ ตัดกลับมาที่เอ่อพิกโลที่อยู่ หอคาราลินนะครับ สซุนโงกุลโถ่เว้ยเจ้าบ้านคารถ อะไรเนี่ย ฉันเอาชุดมาให้แล้วนะ ขอบใจนะ เอ๋เหลืออยู่แค่นี้เองเหรอ คุณบอกเองนี่นาว่าจะตั้งใจเรียน และคุณไม่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากแล้วด้วย จะจะจริงสิ นานแค่ไหนแล้วนะ ที่เราไม่ได้ออกไปในชุดเกรซยาแมน คุณพ่อชุดน่าอายสมัดเลย ขอตัวไปแป๊บหนึ่งนะ ตัดมาที่โลก เอ่อ ท่านเจ้าพิภพนะครับ เอ้ย ครั้งนี้น่ะ งงงโงกุล ครั้งนี้น่ะ คงจะเจอปัญหากับ จริงๆซะแล้วล่ะนะ เสียงเอฟเฟกต์กูไม่ได้ลงเลย ภาคนี้เป็นภาค <laughs> ภาคนี้เป็นอีกภาคที่ อาจารย์ยางจีจี้คนเขียนดราก้อนบอล AF เขียนครับ เป็นผลงานร่วมกับอาจารย์อามาดะนาโอยุกิ โดยออกมาตั้งแต่เดือนกันยายนแล้ว ก็นำมาแปลให้อ่านกันดู ครับ ตอนที่สองเองไม่รู้ว่าจะมี มาเมื่อไหร่ เพราะงั้นถ้าถามตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องตาม ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรจะแจ้งให้ทราบในเพจ Facebook โอ โอริเมกานะครับ อ่านะครับ เอาเป็นจบตอนที่ หนึ่งแล้วนะครับ อ่า คลิปหน้านะครับก็จะพามาดูตอนที่สองนะครับ โอเคนะครับ ใครที่อยากอ่านเพิ่มเติมก็ได้อ่านได้เลยนะครับ ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คนกากขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ